นี่ scp ฉันจะบอกว่าเราจะขึ้นลิฟ้ต์ไปแล้วก็เราจะมาสำรวจที่นี่นะว่ามี
โอ
scp อะไรบ้างนะไปขึ้นลิฟต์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 
นี่ไง
โอ้
โอ้หวัดดีเพื่อนพวกนายก็อยากรู้เกี่ยวกับ scp เหมือนกันล้อที่นี่ห้ามถ่ายภาพนะไม่เป็นไรนะถ่ายวิดีโอเฮ้ย
อ้าว
scp ระดับต่อไปเป็น
เก้า
scp ระดับอันตราย
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า keter เลยนะ
อันตราย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
นี่มานี่มานี่ฉันว่ามันอยู่ตรงนี้แน่ๆมีป้ายอยู่ตรงนี้เพื่อนมามามาอันตราย
มากๆ ไอ้
โอ้ยออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
โอ้หลายตัวเลย
หมาแดงหมาแดง
โอ้ย แล้วเราต้องหนีไปไหนเนี่ย
ไอหมาแดงไอหมาแดงที่มันต้องแช่แช่ไว้ในไอ้นี่ปะแช่ไว้ในสารพิษอะ
ไม่ใช่ น้ำมันจระเข้
ต้องแช่ ต้องแช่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 
น้ำมันตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่แช่แช่ขึ้นขึ้นไปอยู่บนที่สูงไอ้จุ๊บแจง
อุ้ย
มันโดดได้มันโดดได้
มาได้มาได้มันมาได้
มันโดดได้เหรอ
มันมาได้มนุษย์
มันเหมือนกบมันกบผสมหมา
เฮ้ยมันมีห้องแปลกๆมันมีห้องแปลกๆอยู่ตรงนี้เราเปิดได้เปล่า
ไปดิไปดิไปดิ
เปิดได้ไหม จะเข้าไปซ่อน
เปิดไม่ได้มันถูกล็อกไว้หมดเลย
โอ้ เฮ้ยมีรู
เอา
มีวงมีวงเอาชีวิตรอดให้ได้นะเพื่อน โอ้โห
โอ้ผมโดนกัดโดนกัดแล้วเออ
แล้วมันเชื่อมกันหมดเลยจะเข้าไปในลิฟต์แล้วกัน
โอ้ฉันกลับแล้ว
กลับลิฟต์แล้ว
เราต้องติดลิฟต์
เข้าไปในลิฟต์จุ๊บแจง
อยู่
ติด
อยู่ไหนอะ
อยู่
ลิฟต์ตลอดไป
จุ๊บแจง
เออกินนอนในลิฟต์นี่แหละไม่ไปไหนแล้ว
เร็ว ลิฟต์เข้าลิฟต์ลิฟต์เข้าลิฟต์จุ๊บแจงมามามาโอ้ยรอด้วยอย่าเพิ่งปิดลิฟต์นะรอด้วยสมหน้าสมหน้า โอ้ ยังดีนะที่พวกเรารอดมาจากไอหมาแดงนั่นได้พวกนายอย่าลืมกินพิซซ่าด้วยนะ เฮ้ยอันต่อไปสี่ห้าเจ็ด
Burning Man
คืออะไรอะ
Burning Man อยู่ข้างในไง
scp ไฟลุก มันคงไม่ออกมาหรอกมั้งเพราะว่ามันทนกักขังไว้ในที่ที่ปลอดภัยมากๆแล้วอะ
อืมถ้าเกิดเราไม่ยุ่งกับมันมันจะไม่ยุ่งกับ
อืม
เราออกมาดูใกล้ๆ
เราเอ้า
อ้าว
อันตรายอันตรายตอนนี้
เอา
ใคร
ตอน
เอา
ไปปล่อยมันออก
นี้ระบบรักษาความ
เฮ้
มา
ปลอดภัย
ย
กำลัง reset ตัวเองแล้วมันเดินออกมาเฉยเลยมันเดินออกมาเฉยเลยผมพี่ไม่
ไม่ต้องยุ่งกับพี่ไม่ต้องยุ่งผมกับพี่โอ้ยไปติดไฟอ่
อ้ายแล้ว
เอา
ติดไฟแล้วฉัน
ะ
ผม
ติดไฟ
ผมก็ติดไฟด้วยวันนี้
อ้าย
ไอ้แป้งไฟไหม้
มาติดไฟด้วยกันมาติดไฟด้วยกันเถอะ
ติดไฟด้วยกันดิ
ไหม้ตลอดกาลโอ้ไม่
มาติดไฟด้วยกันมาติดไฟด้วยกัน
โอ้ยฉันจะตายแล้วเออหลัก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 
เออ
เอเมนฉันขออนุญาตกินพวกนายแล้วกัน
ฉันตาย
แสบแสบ
ผมอยู่ในห้องที่มันออกมาผมรอด
อ้านี่แน่
เอาเข้ามาตายเอา
นี่แน่นี่แน่
เอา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 เลือดฉันลดเลือดฉันลด
เอาดิเอาดิโดนไปด้วยกันนี่แหละ
ไหน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ แล้วถ้าตายเนี่ยนะ พวกนายเลิกเอาไฟมาลนกันได้ไหม
อุ้ยผมแอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วใครติดไฟตลอดเวลาเลยอะ
อ๋อ ไอ scp scp มันอยู่อยู่ในนี้ scp มันอยู่ในนี้
ถูก
อ้าว
ใช่เห
ต้อง
ไปด้วยเหรอ
รอไหน
หายไปแล้วเอาไปแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ยเออเออมันแล้วมันเผาจุ๊บแจงตายไปแล้ว ช่วยด้วยแล้วฉันจะยังไงต่อไป เออจะกำลังจะตายเอ้ย
SCP เก้าห้าหกอ้าวหายแล้ว
นี่ที่ไหนอะ scp เก้าห้าหก นี่มันเป็นระดับแบบเอ๊ะ
ชายเบรกเกอร์
ระดับอันตรายแบบกุ๊กกิ๊กเหรอ ข้างในมีไอ้ที่ตีแล้วลูกอมหลุดออกมาเอ้ย
พินพิญญาต้า
จุ๊บแจง มันกัดหรือเปล่าพีนาต้านั่นน่ะ
อืม
อ่ะเออโอเคไม่เหลือ
ไม่รู้อะ ไม่เห็นอะไรเลยเพื่อนมีลูกอมให้กินด้วยนะ
พี่กิตในนั้นมันอันตรายมาก พี่กิต
แก้มมี่กินแล้วอร่อยนะเพื่อนเขาให้ลูกอมดูดิดูดิ
ใช่เหรอ โอเคโอเคงั้นฉันกินนะ เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นพีนาต้าระดับแบบไม่อันตราย
เอ้า
อุ้ยเอ้า โอเคไม่อันตราย
อ้าว
ตัวแตกเลย
นี่กินสิกินเลยกินสิ่งที่ฉันเก็บให้พวกนายเนี่ยฉันโปรยให้พวกนายถ้าฉันกินแล้วฉันจะเป็นยังไงหรอ
ไม่รู้เหมือนกันกินไปแล้วเหมือนกัน
ฉันขอกินหน่อยสิ นี่ ฉันกินลูกอมขออ้า
เอ้ยฉันไม่เห็นเป็นไรเลย
นายต้องกินสิลูกอมอ่ะถ้านายไม่กินมันจะไม่ตัวระเบิดตาย
กินไปแล้วอ่ะเพื่อน ฉันกินนะ
แง่ เฮ้ย
ศูนย์ห้าสาม
scp ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
ตัวอะไรหน้ากากเหรอ
หน้ากากเหรอ
หน้ากากอะไรอ่ะ
Positive Positive
อ๋อหน้ากาก
Mask
เฮ้ยมันใช่หน้ากากที่ถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วมันจะโดนเข้าสิงหรือเปล่าพี่
ผีสิง
กิต
เนี่ย
The Mask
ใช่
ยา
เหรอ
ใช่ตามชื่อเลย
เหรอ
possessive อ่ะ
พี่กิตยามันจะเข้า
อะไรอ่ะ
การสิงสู
สิงมันจะควบคุมนาย
่
เฮ้ยพี่กิตโดนสิงสู่แล้ว
ฮะอะไร สิงอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
ดู
ยังไม่เห็นโดนเลย
ดูหน้าตา
หน้าของพี่กิตคือกลายเป็นหน้ากากเลยอะทุกคนอย่าเข้าใกล้พี่กิตนะเดี๋ยวติดเชื้อ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพื่อนไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อ อยู่ในห้องกันนะสามคนนั่นน่ะ ห้าม
ไม่เห็น
เฮ้ย
ออกนะ
เป็นไรเลย
พี่กิตพี่กิตกลายร่างพี่กิตกลายร่างแล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นเป็นเออ
ตายแล้วอุ๊เออเออ
อ้าว
โอ้
เอ๊ะนั่นนั่นใช่พี่กิตใช่ไหม
วาย
นั่นไม่ใช่จ้า
เจ็บ
ไม่ใช่ เขาไม่ใช่ตะกรีดอีกต่อไปแล้ว
มันทำลายจุ๊บแจง
อ้าว
อีวาปลอมทำลายจุ๊บแจง
อยู่
ไอ้
เรารีบเข้า
แล้ว
วาปลอม
ลิฟต์เรารีบเข้าลิฟต์ เร็
อุ้ย
ว
อ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงในลิฟต์
อีบัวโปร
หรือจะสู้ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน scp ลิฟต์ เฮ้ย เอส ซีพี
บิ๊ก
หนึ่งร้อย Bigfoot
หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพัน ไหนอ่ะ
เออแต่มันแต่มันมีมีความฉลาดนะเพื่อนต้องคอยระวังดีๆ ไหนอะอุ้ย
มันก็มันก็แค่บิ๊กฟุตเพื่อน
เขาจำลองที่นี่ให้กลายเป็นป่าเลยนะเนี่ย
ไหนบิ๊กฟุตจัง
เอสซี พี Bigfoot ว้า
ไม่เห็นเจอเลยอยู่ไหน
โอ้นี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
รอด้วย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 
ปิดประตูปิดประตู
อุ้ย
โอ้
ว้ายโอ้โหโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยตัวโคตรใหญ่เลยอันนี้ไม่ใช่บิ๊กฟุตละอันนี้
ยเข้ามาแล้วเข้าไปลิฟต์
Big Head Big Head โอ้ยหัวโคตรใหญ่หัวใหญ่มาก
ไม่ มันบิ๊กหมด บิ๊กหมดอ่ะ เอ้าแล้วข้างนอกนี่เป็นป่าเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่เป็นป่า
ผมหลบเข้าไปในป่าแล้ว
ฉันกำลังดูพวกนายที่กำลังเดินบิ๊กฟุตฆ่าอยู่นะ
นี่มันชิวอี้ชิบาก้า
ฉันไม่ได้โดนนะ มีคนอื่นโดนนะ
ลาก่อน
นี่มันชิวอี้ชิบาก้าจากสตาร์วอร์
ลาก่อนเพื่อนขอให้พวกนายไปสู่สุคตินะอาเมน
ตรงนี้มุมดีเนาะ
อาเมน
เออตอนนี้หมดเอ้ยเราเอาออกมาทำไม
อาเมนลากใส่เลยลากใส่เลยลากใส่
ไม่ดีแล้ว
เอาออก
เลย
ไม่ดีแล้วมุมมุมไม่ดีแล้ว
มาทำไมเอาออกมาเอามาทำเพื่อ เฮ้ยเข้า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 ลิฟต์เข้าล รีบเข้าลิฟต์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 
ครับ ครับ ๆ ๆ ๆโอ้
อู้
ปิดสักทีนะ เฮ้ย SCP ตัวต่อไป หนึ่งพันยี่สิบห้า เป็นตัวที่มีความปลอดภัยสูง ไม่ทำร้ายคน
ฮะ เป็นหนังสือ
มันคืออะไรหรอ อ๋อ SCP หนังสือ
ให้คำทำนายเหรอเพื่อน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
เฮ้ย คนนั้นเขาอ่านคำทำนายแล้วเขาเป็นไรอะ
เอ้ยเอ้ย
ลูกชิ้น ลูก อ อ ออกมาจากตัวเขา
เฮ้ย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 
เขาน่าจะคลี่แตกนะ
ขี้แตกเขาขี้แตก
ไม่เขาไม่ได้ผลิตช็อกโกแลตบอลเหรอ
ไม่ใช่ พวกนายได้คำทำนายอะไรมา
ของผมมันเขียนว่าอะไรเนี่ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขี้แตกแบบนี้อ่ะโปรดเอายาถ่ายให้ผมด้วยเถอะครับโอ้ยฉันไม่ได้แล้วฉันจะขี้ไม่ไหวเลยฉัน
ผมจะป่วยผมจะอ้วก
มันบอกว่าผมจะมึนหัวแล้วตอนนี้จอผม
โอ๊ย
จะถ่ายท้อง
สั่นไปหมด
จะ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 รีบเข้าลิฟต์ดีกว่าเมื่อกี้ฉันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ
โอ้จอสั่น โอ้หายละ
ดีนะเนี่ยฉันหยุดถ่ายก่อนขึ้นลิฟต์อ่ะ
<chuckles>
SCP ตัวต่อไป Pink Flamingo ไหนอ่ะ
ฟลามิงโก้สีชมพู ว้าว
มันเป็นระดับแบบไม่ได้อันตรายมากนะ
แต่ก็อันตราย
ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปก่อกวนมันใช่ไหม?
ใช่โอ๊ะ
โอ้จุ๊บแจงอะไรไม่รู้
อ้อ ๆ
โอ๊ะ
โอ้ มัน
เฮ้ยมันจิกมันจิกอยู่มันจิกอยู่มันจิก
อ้า
ถ้านายเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันจะจิกนั่นนั่นนั่นอย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันถึงฉันจะเป็นฟลามิงโก้แต่ฉันเนี่ยก็ไม่โก้เหมือนนายนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ๆ ๆ ๆๆโอ้ๆ โอ้โฮโอ้โอ้ มันไล่จิกใหญ่เลย โอ๊ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟลามิงโก้โอ้โอ้โอ้อุ้ยมันมันจิกแบบ
เฮ้ย แจง จุ๊บแจง
มันไล่จิกเลยอะ โอ้ยช่วยด้วยฉันว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยแล้วฝูง
ไม่มีอะไรปลอดภัยทั้งนั้น
ฟลามิงโก้คลั่งฝูงฟลามิงโก้คลั่งรีบเข้าไปรีบเข้าไปใน
มาเร็ว
แล้วกลับแล้ว
รอฉันด้วย
ลิฟต์
ด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปลิฟต์เอออย่ารอฉันด้วยโอ้ สมหน้าสมหน้า เดินฟลามิงโก้ลุมจะตายนั่นนายปิดลิฟต์ต่อหน้าฉันเลยนะฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ และตัวต่อไปมันจะอันตรายแค่ไหนศูนย์แปดเจ็ดเฮ้ยบันไดผี
บันไดที่ไม่มีทางสิ้นสุดสิ
โอ้
ฉันจำได้
นี่มันจะน่ากลัวไหม?
ใช่แล้วเขาบอกว่าล่างสุดมันจะมีผีด้วยนะไปไปไปเข้าไป ไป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 
นายนำไปก่อนเลย นำไปใส่
ฉันโดดลงไปได้ไหมเฮ้ยเพื่อนมันโดดลงได้อ่ะ
โดดดิ
เออลงทางลัดเลย
รออะไรอ่ะ
เออเราต้องลงบันได
ดึ๋ม ดึ๋ม ไปเลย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 เรามีเวลาแค่สามสิบวิเท่านั้นนะที่จะออกจากที่นี่
เฮ้ยได้ยินเสียงแปลกๆปะ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆมันเสียงผีผู้หญิงที่มันกำลังร้องว่าอือ
คืออะไรไม่เห็นมีเลยแกหลอนตัวเองปะเนี่ย
ฮูฮา
เขาเรียกว่าจินตนาการนะ
ฉันได้ยิน
ทำไมทำไมเสียงร้องเขาแบบ อาร์ แอนด์ บีจังเลย
เฮ้ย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  อะไรพี่กินลงไปดิพี่กินลงไปดิ
อะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรอ่ะ
อ้าว
เออไม่มีอะไรเลย
อุ๊ย
ว้ายจ้า
อันนี้ของแท้
ฉันบอกแล้วไงฉันบอกแล้
เออไม่เห็นมีอะไรเลยลง
วมีคนตามฉัน
อุ้ยเงา
แล้ว
เงาแปลกๆ
รีบลงไปรีบโอ้ยมีเงาผีมีเงาผีตามพี่โมอยู่ มีเงาผีตามพี่โมอยู่
ไม่เห็นสนใจเลยผมผมวิ่งเดียว
เฮ้ย
เอื้อโดนกัด
ผมปลอดภัย
ไอเงาผีพวกนี้เหมือนเหมือนเป็นวิญญาณที่โดนเอาไปแล้วอะ ข้างล่างเดินลงไปก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะพี่โมเนาะ
อุ้ยมันมีใน ผมผมเจอตัวในดอมันวิ่งผ่านด้วย
ใช่เหรอ
มันจะไปเอาตัวอื่น
เออ
โชะ เจออะไรไหมเจออะไรไหม
ไม่ไม่เจออ่ะ
สาม สอง หนึ่ง
แล้วเพื่อนกลับมากลับมา
อุ้ย
กลับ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  ติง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 
ตรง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 
ตุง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  เฮ้ย
สามห้า
The Red
สามห้าสี่
สี่
The Red Pool
สระน้ำแดง คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอยากรู้เหมือนกัน
นายลงไป
โอ้
โอ
สิ นายลง้ไปก่อนเลย
พวกนายลองลงไปดิ
เฮ้ย
พี่กิตพี่กิตลงเอ้ยพวกนายเอาตัวไปจุ่มแบบนั้นเลยเหรอมันไม่ใช่ออนเซ็นนะว้าย
เฮ้ยมันมีข้างล่าง
ข้างล่างมันมี
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีผีพายผีพายน้ำอ๋อโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
อย่าปล่อยให้มันขึ้นโอ้ยแล้วมันมีมันมีหมาน้ำแข็งด้วยมันมีหมาน้ำแข็ง
โอ้
โอ้ย
หมาหรือเปล่าหมาหรือเสือเสือน้ำแข็งเสือน้ำแข็งอุ้ยข้างในบ่อนั้นมันมีอะไร
อย่าอย่าโอ้โห
โอ้โหมาเต็ม
มากมายไก่โอ้โห
มาเต็ม โอ้
มาออกมามันมีหมีด้วย
ฉันไปก็ได้
โอ้หมีก็
มีหมี
ไป
มี
มีหมามีกา
ก็ได้
มีไก่เฮ้ยแล้วพวกแกลงไปแช่น้ำในนั้นทำไมเนี่ย เฮ้ย
ปิดเลย
มันต้องมันต้องสูบสูบน้ำคือในน้ำนี้เนี่ยมีสัตว์ร้ายที่ที่พวกเราไม่คาดคิดอยู่เต็มไปหมด
โอ้ย แป๊บ ไม่คืออะไรเดี๋ยวมันดันหลังเนี่ยไอหมีน้ำแข็ง
โอ้ โห
อุ้ยฉันรอดฉันรอด
ฉันก็รอดหรือเปล่าไม่ไม่เมื่อกี้ฉันตายหนึ่งรอบ
ไม่รอด
พี่ชาโม่หายไปนะ อ๋อนี่ไง
มันมันดันหลังผมอ่ะแล้วผมก็
โอ้โห
มืดเลย
โอ้ย
หกแปดสอง
หกแปดสอง
ตัวอะไรอ่ะเล็บ
โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
ทาย
คืออะไรอ่ะ
โอ้ จระเข
มันกิ้ง้ก่า
จระเข้ที่ไม่มีวันตายไงฉันจำได้
อ๋อจระเข้เน่าเหรอจระเข้เน่า
อ๋อ
จระเข้เน่า
จระเข้ที่ต้องแช่บ่อไงที่นายบอกอ่ะ
ที่มัน
ใช
นี่ไง
ไม่ตายมันไม่ยอม่ตายอะเท
เพราะว่ามันโดนแช่แบบนี้มันเป็นมันเป็นบ่อที่มีแต่สารพิษมันจะทำให้มันกลายเป็นอัมพาตเออเอาแล้วใครสูบน้ำออก เอา
ฮะ โอ้
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
อ่ะอันนี้เรียกได้ว่าบ่อบ่อมีบ่อมีความ
เอา
ว้าย
อ้าว
โอ้
กรรม
ย
บ่อมีความปลอดภัยใด
อะไรกันเนี่ยแล้วโอ้โห บ่มีอีหยัง มาทำให้ฉันฆ่าแก ไม่ได้ว้าย ว้าย โอ้โหแล้วตา
เมื่อกี้ใครไปกดปุ่ม
มันกำลังหิวเลยมันถูกกักขังไว้นานแล้ว
ตามันยุ่บเยอะมาก อุ้ยตามันมีทั้งหมดแบบประมาณแปดเก้าตาโอ้เยอะเยอะเยอะ
ไปเข้าไปเข้าไป ไป เข้าไปลิฟต์เลย
โอ้
ไปเลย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 หมายถึงกินพี่กินไปเลย
เออเอาไปกินไปเลย
อย่า
และดูเละ
มามาขึ้นมาหมด
โอ้
แย่มาก
ๆ
โอ้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ยเข้าลิฟต์ครับเข้าลิฟต์
โอ้
ฮ่าฮ่า
โอ้ไอ้รูปปั้นนั้นนี่
นี่อะไร
ไอ้รูปปั้นที่มัน ถ้าเราหันหลังมันจะวิ่งปุ๊บอะ
อ๋
อ๋อใช่จริงด้วยนี่ไง
อ
โอ้อันนี้ตัวคลาสสิกอันนี้ตัว
นี่ไงนี่ไง
พลังดิ
คลาสสิกเลย
รูปปั้นตูดดำ
จุดดำจุดดำไม่ใช่นะเอ้ย
อุ๊ย อ้าว
โอ้โอ้อ้ออย่างไว
อันนี้สุดคลาสสิก
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็นายหันหลังให้มันไง มันเลยจัดการนายซะ
พวกนายอย่าหันหลังให้มันอย่าทำอะไรทั้งสิ้นที่แบบว่าไม่จ้องหน้ามัน
เอ๊บ หันหลัง
เราปิดประตูไม่ได้หรอประตูนี่มันไม่มีที่ปิดหรออย่านี่ฉันหันหลังแล้วจุ๊บแจงหันหลังให้มาดิ
อี
ว้าย
โอ้ย
โอเคว้า
โอ้โห
ฉันไม่อยากเห็นฉันตายด้วย
ยังไม่ทันหันหลังเลยมัน
มันสลวบเลย
อยู่ในลิฟต์นี่น่าจะปลอดภัยพี่กิตกดลิฟต์รัวๆเลยปิดเลยจ้ะปิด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 เลยจ้ะ
หมดแล้ว ปิดเร็ว ปิดเร็ว หมดเวลาแล้ว
วู้ตุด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 และชั้นนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะทุกคน
สามศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
เอส ซีพี
แปดอีเกีย
สามศูนย์ศูนย์แปด
เฮ้ย
อีเกีย
โอ
โอ้
ไหนอะครับอยากเห็นจังเลยนะว่าอีเกียเนี่ยเราต้องเข้าไปข้างในปะโอ้มันมืดมากเลยนะ
้ อันนั้นมันทางออกเหรอไม่ใช่หรอ
อุ้ย
อ้าว
สวัสดีครับลูกค้ายินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่อีเกียของเรานะครับ
โอ้ สวัสดีครับว้าว ขอให้ซื้อเพียบเลย เราสร้างบ้านที่ไหนดีเพื่อน
เออตอนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะถ้าไม่ดึกอะ
จริง
พนักงาน
พนักงานอีเกีย
อา
พนักงาน
ยังคงเป็นเหมือนเดิม
พนักงานเขายังไม่ทำอะไรเรา
ใช่ค่ะพนักงานเป็นแบบเป็นมิตรนะ
เดินเขาเดินผ่าน เออ มันดูแบบปลอดภัยนะที่เนี่ย
กลางคืนก็เป็นมิตร
แต่เราอยู่บนที่สูงก็น่าจะดีนะพี่กิตนะ
กลางคืนก็เป็นมิตรนะ
เราเรา เราสร้างโรงบาลเลยไหม?
เอ้ย
อุ๊ย
โอ้ my
นั่นไง
อ้าว
ก็บอกแล้วไง
god มันมา
นี่ไง
ว่าความปลอดภัยมันมันเหลือแค่ไม่นานเอ้ยคุณลูกค้าครับรับอะไรดีครับคุณลูกค้าครับรับอะไรดีครับ
แล้ว
นายโดนแน่
เฮ้ยทำไมตัวมันใหญ่ขึ้นอ่ะตัวมันใหญ่ขึ้นช่วยด้วยช่วยด้วยมันขี่คอฉันอยู่ช่วยด้วยนายจอนายต้องอยู่นิ่งๆไว้
ฉันอยู่นิ่งสุดแล้ว
ฉันลงฉันหล่นลงมาข้างล่างฉันจะไปฝั่งนู้นที่เป็นโซนสว่าง
โอ
ไม่มีตัวอะไรตามฉัน้มาใช่ไหม
มี
ไม่มีตัวอะไรตามฉันบอกก่อนคุณลูกค้าครับอยู่ไหนกันเหรอครับ
อยู่
อุ้ยไม่บอกไม่บอกฉัน
อยู่ข้างบนครับ
เขาเป็นมิตรมากเลยอ่ะมิตรแขนมิตรแขนเลยอะอุ้ยต่อยผมอ้ว
อยู่ในในในที่ปลั๊กไฟ
ตัว ตัวเบ้อเริ่มเลย
พี่โมเป็นไงบ้าง
อยู่ข้าง อ๋อกลับจุด save แล้วครับ
โต้นาวโครส
ฉันหาพนักงานไม่เจอแล้วนะฉันต้องรีบหาทางที่จะไปเลยไปฉันเจอแล้วพนักงานอยู่หลังฉันเฮ้ยตัวอะไร
ไปกลับรีบกันดีกว่า
ฉันยังรอดอยู่
โอ
โอ้
โอ้ยเกือบ้ไม่รอด
เกือบไปแล้ว
ไหนไม่รอด ไหน ไม่เห็นรอด สล็อตเลย
เออ
เออ
ใช่จะไม่รอด
นายไม่รอดนะ
สล็อตไม่รอด
อ๋อ ไม่รอดเหรอครับ
โอเคค่ะ และนี่ก็คือการผจญภัยในลิฟต์แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของพวกเรานะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์
โอ้ยเสียงเตือนอะไรอ่ะ
กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยได้ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า
อุ้ย
บ๊ายบาย นี่อะไร
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
เฮ้ยตัวตัวปลาไหลยักษ์
าย
โอ
โอ้้
เฮ้ย อะไรอะไรหน้าเหมือนนกยูง
โห
โอ้
เอส ซีพี
ตัวมันใหญ่
มันเหมือน
สามพันไง
มากอะ
โอ้มันใหญ่มากเลยอ่
มันเหมือนไอ้ปลา
นายลงไปดูกันไหม
ะ
ปลาพญานาคอ่ะ
เออพญานาค
ไม่เอาอ่ะ มันมันคงไม่ทำอะไรเราหรอก เพราะว่ามันอยู่ใน
โอ้นี่ไงจำลองจำลอง
นี่ไง
ใช่ไหมล่ะเพื่อน
แบบแบบจำลองโอ้น่ารัก
อู้
เฮ้ยมันลอย
มีแบบ ทรีดี ให้เราดูด้วยเหรอ ทรี ดี
มันทุกคน
ใช่
มันลอยมาทาง
ว้าย
เฮ้ยตาแดงตาแดง
นี้
แป้ง
โอ้
อุ้ย
ว้าย
โหเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาไม่ได้เข้ามาว้า
ว้าย
อุ้ย
วโอ้ยโอ้โหมันมาแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยยังกับเครื่องเล่นสวนสนุกไปดีกว่าเพื่อน
มันมาแบบนี้เลยเหรอจ๊ะเฮ้ยมันมันเข้าไปในห้องทรี
กลับดีกว่านี่อันตรายเกิน
ดี ว้ายพี่โมระวังโอ้ยงาบงาบ
อุ้ย
มันเข้ามางาบมันเข้ามางาบ
เฮ้ยแบบนี้ทำโคตรดีอ่ะฉันโคตรชอบเลยง
จริง
โอ้มันเข้ามางาบ
าบงาบโอ้ยโอ้ยจะกินพวกเราน่ะเหรอฝันไปสิบปีเถอะจ้ะ
โอ้ย